3,800 ไร่ครับ
แม่ดูดิน้ำเยอะมากเลยอะ
เวนคืนเนี่ยใช้เวลา 6 ปี
อืม
เขื่อนสร้างจริงปีอะไรครับ
เฮ้ยน้ำมันไหลมาจากนู่น
ปี 42 เสร็จเมื่อปี
นั่นน่ะน้ำมันไหล
47
ใช่ใช่เสียง
เขื่อนสร้างจริงเนี่ย 5 ปี ตอนนี้เขื่อนใช้งานไปแล้วนะครับ 20 ปีครับ ทุกคนดูดิครับ
ยังไม่ เคยเห็นก้อนเมฆ
ตั้งแต่มีเขื่อน ช่วยบรรเทาน้ำท่วมจังหวัดนครนายก
แล้วเขาบอก
จังหวัดปราจีนบุรี และก็จังหวัดฉะเชิงเทรา
นี่ไงน้ำน้ำน้ำเห็นไหมนั่น
อู้น้ำแรงมาก
ปลายน้ำอยู่ตรงไหนทุกคนทราบไหมครับ ฟังให้ดีนะครับปลายน้ำไปสุดเลยเขื่อนบางปะกง
อืม โอ้เขื่อนบางปะกง
ที่อยู่ตรงด้านข้างวัดสมานฉะเชิงเทรา
โอ้น้ำโคตรแรงอ่ะ
ความยาวแม่น้ำกี่กิโลครับถึงเขื่อนบางปะกง
โอ้เห็นสะพานด้วย
133 กิโลทั้งหมดครับ ทุกคนดูน้ำในเขื่อนตอนนี้นะครับ เกือบจะเต็ม 100% แล้วเห็นไหมครับ นี่ 95% ถ้าอยากจะดูแบบเต็มเกิน 100% เลยต้องมาพฤศจิกานะครับ ยืนอยู่ด้านบนตรงนี้ครับก้มเอามือแตะน้ำได้เลยครับ เต็ม 100% ทุกปีครับ ถึงด้านบนเลยครับ
โอ้ย
เรามาดูเขื่อนเนี่ยเราดูเป็นไหมครับ ด้านไหนหน้าเขื่อน
แม่ตอนหนูเป็นเด็ก
ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ครับ
แม่เล่นหัดหนูอะ
จะไปชี้คนละฝั่ง ตามพระราชดำรินะครับ
โอ้หน้าหนู
หน้าเขื่อนจะต้องเก็บน้ำ ฝั่งนี้หน้าเขื่อนเพราะว่าฝั่งนี้รับน้ำ
หลังเขื่อน
สวยมาก
ต้นน้ำมาจากไหนเคยเข้าไปไหมครับ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ น้ำตกเหวนรกที่ช้างตกตาย เนี่ยยาวเข้าไปเนี่ยเหวนรก17 กิโล มีเรือนำเที่ยวด้วย2 ชั่วโมงไปกลับ ค่าบริการเนี่ยเขาเก็บคนละ200ก็บอกว่าด้านในสวยมากครับเหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์เคยได้ยินไหมครับ
แม่ทำไมตรงนี้มันไม่เห็นเส้น
สูงไหม
นี่ครับ
ทาง
หมดเวลา 4 โมงเย็นครับน่าจะหมดเวลาแล้ว
ทำไมตรงนี้มัน
เพราะว่าเขาเลิกเร็วเพราะว่า2 ชั่วโมงไปกลับ ไปค่ำๆอันตรายครับเพราะว่าสัตว์ป่าบนเขาใหญ่มันเยอะอย่างเช่นพวกกระทิงพวกช้างครับ
เขาอะ ให้ระวัง
เขื่อนขุนด่านเนี่ยเป็นเขื่อนที่ทำยาก
อันนี้มันเยอะ
กรมชลเนี่ยสร้างขึ้นมาตามพระราชดำริเพราะว่าไม่เคยทำเป็นเขื่อนประเภท
แม่เห็นถนน
ใช่
ชนิดอะไรรู้ไหมครับ คอนกรีตบดอัด
เราไม่ทำไมยังไม่เห็นกังหันลมอ่ะ
ยาวที่สุดในประเทศไทย ยาวอันดับ 2ของโลกครับ
ยังไม่ถึงค่ะเดี๋ยวเราไปเขายายเที่ยง
นี่ยาวเท่าไหร่สันเขื่อน
พรุ่งนี้กัน
2,594 เมตร ยาวประมาณ3 กิโล
ตรงนี้ไม่เห็น
ทุกคนดูความสูงน่ากลัวไหมครับ
อันนี้หลังเขื่อน
93 เมตร
อันนี้หลังเขื่อน
เท่ากับตึก42 ชั้น
โอ้โห
หัวใจ มีหัวใจด้วย
แต่ทำไมชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างไม่กลัวครับ
นี่หัวใจ
เพราะว่าฐานล่างมันใหญ่ครับ กว้าง89 เมตร
อื
ด้านบนเนี่ยเหลือความกว้างแค่8
ม
เมตร โครงสร้างเขื่อนเป็นอย่างนี้ครับ หน้าเขื่อนฝั่งนี้จะตั้งตก แต่หลังเขื่อนดูนะครับยื่นออกเป็นค้ำยันเป็น slope ครับคล้ายขนมปังสามเหลี่ยม รองรับแผ่นดินไหวได้ไม่เกินเท่าไหร่ครับ 7.2 ริกเตอร์ นี่น้ำหน้าเขื่อนลึกเท่าไหร่รู้ไหมครับ88 เมตรครับ เขื่อนสูง 93 เก็บน้ำได้อีก 4 เมตรก็จะเต็ม
เฮ้ยภูเขา
100% ครับ
ที่เราขึ้นมาทางนี้แหละใช่
เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ มองตรงไปด้านหน้ารถนิดนึงครับ
งานนี้มันมีรถ
เพราะว่ามีความสำคัญมากที่สุดครับ นี่ครับใต้อาคารเหลืองครับ ทุกคนมองเห็นภาพพระฉายาลักษณ์ของพ่อรัชกาลที่ 9ไหมครับ
อาคารเหลือง
ท่านอยู่ที่นี่กับเราครับ
โอ้
ตรงนี้คือที่ประทับจริงของท่านเลยครับที่ทรงงานสมัยก่อน ท่านเสด็จ ปี 2544 ภาพนี้ประมาณ 23 ปี ท่านเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ของประเทศไทย ทรงงานหนักมากที่สุดในโลกจนหาที่สุดไม่ได้ครับ นี่คือน้ำเสียงของพ่อรัชกาลที่ 9 ครับ ในหลวงท่านพูดคำนี้ครับพูดคำว่า ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้ง
ทำไมน้ำมันเยอะ
แปลงดินยามเปรี้ยว
เขาผิดอันนั้นนะ
เข้าใจความหมายไหมครับ คำว่าลดน้ำยามท่วมเนี่ยพอเข้าฤดูฝน ท่านในกรมชลเก็บน้ำ เติมน้ำยามแล้งไปถึงฤดูแล้งจะต้องมีการระบายน้ำทุกวัน แก้ปัญหาดินเปรี้ยวกันที่ไหนครับฉะเชิงเทรา เมษาพฤษภาน้ำแห้งเกือบหมดเขื่อนครับ หน้าฝนคือเก็บหน้าแล้งใช้น้ำทุกวัน
ให้เราวันโทรศัพท์ดูนะ
ตอนนี้ทุกคนถามว่าแล้วเขื่อนคอนกรีตบดอัดสร้างผสมอะไร ที่นี่เป็นโครงการแรกเลยนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้เอาขยะเหลือใช้มาทำเพื่อประหยัดเงินงบประมาณให้เรา ในหลวงท่านให้ไปขอขยะที่ไหนมาทำรู้ไหมครับสมัยก่อนการไฟฟ้าที่ลำปาง เราขอขยะมาจากการไฟฟ้าแม่เมาะเป็นขยะประเภทถ่านหิน ที่เราไปขอเนี่ยเราไปขอขี้เถ้าถ่านหินมาทำ บางคนเรียกกันว่าไฟอ่ะ เวลาโดนน้ำแล้วมันแข็ง ในหลวงท่านก็เลยให้กรมชลใช้ผสมอะไรครับคอนกรีตบดอัด ทำให้ใส่ซีเมนต์น้อยครับงบประมาณก่อสร้างก็เลยไม่แพง วิธีการบดอัดต้องบดอัดยังไงรู้ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน จนกว่าเขื่อนจะเสร็จ เจ้าหน้าที่กรมชลสมัยนั้นจะต้องสร้างเขื่อนยังไงครับตลอดเวลา กลางวันกลางคืนทุกวัน 24 ชั่วโมง เขื่อนก็เลยเสร็จภายใน 5 ปีครับ ใช้งบประมาณน้อยครับเพราะว่าเราเอาภูเขาที่เป็นหินตรงกลางเขื่อนมาทำที่นี่ภูเขาเนี่ยหินมากกว่าดินหิน 80% เจ้าหน้าที่ก็เลยเลือกสร้างเขื่อนคอนกรีต 3 กิโลโดยไม่ต้องซื้อหินครับ งบประมาณไม่แพงเลยนะครับค่าก่อสร้างครับ 6,740 ล้านครับ งบเวนคืนอีกเท่าไหร่ครับ 4,000 กว่าล้าน แต่ได้เนื้อที่กี่ไร่ครับ 3,800 ไร่ เฉลี่ยสมัยนั้นไร่ประมาณ 60,000 ครับ เวทตัวนี้นี่ได้ไหมครับไร่ละ 60,000 ยังไงก็ไม่ได้ เขื่อนขุนด่านที่งบทั้งสิ้นเนี่ยถูกมากครับ 11,193 ล้านบาททั้งหมดครับ 1,000 กว่าล้าน นี่ก็คือที่มาเขื่อนคอนกรีตบดอัดยาวที่สุดในประเทศไทย ยาวประมาณ 3 กิโลเห็นไหมครับ อันดับ 2 ของโลกครับ ช่วงนี้ใครสงสัยอะไรถามได้ครับ
เอาที่เป็นถ้าเป็นแบบนี้แหละ เข้าอยู่ว่า
ถึงเนี่ยถึงแล้วสุดแล้วลูก โอ้สวยมาก นี่เนี่ยลูก จะมีทะเลหมอก
นู่นเขาใหญ่อยู่นู่นนะครับ ลูกหลังสุดหลังสูงๆมีเสาเรดาร์ตั้งด้านบนอยู่นะครับ
เขาใหญ่ลูก
ข้ามไปนึกว่าออกไหมครับปากช่องโบนันซ่าเขาใหญ่ด้านล่างเขื่อนลำตะคอง เราเคยเห็นน้ำตกต้นน้ำลงเขื่อนลำตะคองกันไหมครับ